เรื่องย่อพิษรักรอยอดีตตอนที่2ผิงตั้งใจจะหย่ากับเฟยหลังจับได้ว่าเฟยกับนิสาแอบมีความสัมพันธ์กัน ที่เฟยเข้ามาจีบเธอก็เป็นแผนของนิสา ผิงเสียใจมากเพราะนิสาเป็นคนที่เธอรับมาทำงานในร้านเพราะความสงสาร จนผิงเชื่อใจและนับถือเป็นพี่แต่สุดท้ายกลายเป็นงูพิษที่แว้งกัดผู้มีพระคุณ ในขณะเดียวกันนิสาเจิญเฟยวางแผนขโมยยาจีนล็อตใหญ่ไปขายให้อาฟง โดยนิสาซื้อนาฬิการาคาแพงมาติดสินบนฮั่น เวลาเดียวกันโชกับอาม่าตัดสินใจบินไปเกาหลี ผิงมาส่งพร้อมมอบเครื่องรางให้ แต่ระหว่างอยู่ที่เกาหลีเครื่องรางเกิดแตกหักถือเป็นลางร้ายที่จะเกิดขึ้นกับผิง เมื่อผิงระแคะระคายเรื่องยาที่ถูกขโมย โดยกรเป็นคนมาบอกทางด้านนิสาที่เห็นรูปลับของตนกับเฟยตกอยู่ จึงเดาได้ว่าผิงรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว ผิงพากรเข้ามาเป็นพยานเอาผิดนิสากับเฟย แต่นิสาพลั้งมือยิงคนในบ้านแล้วจัดฉากโยนความผิดให้ผิง เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ติดตามชมละครพิษรักรอยอดีต 22 มีนาคม 65 วันอังคารเวลา 20:30 น.